เปิดตัวกันไปแล้วสำหรับ iPhone 5 ในประเทศไทยนะคะ หลายคนก็สมหวังกันไปแล้วติดตามรายละเอียดได้ใน Weekly C3 ค่ะ
ครับ
สนับสนุนโดยที่สุดของเครือข่ายเพื่อชีวิตอิสระ True Move H 3G Plus
กระดาษเช็ดหน้าเซลล็อกพิวริฟาย
โซเคนซิงกาโอเกะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเปิดตัวกันไป 1 สัปดาห์เต็มๆแล้วสำหรับโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนยอดฮิตอย่าง iPhone 5 ค่ะสำหรับเครื่องเปล่าที่ไม่ติดสัญญา ก็สามารถซื้อได้ที่ True เจ้าเดียวแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้ของล็อตแรกเนี่ยจะหมดเกลี้ยงแล้วไปรับเครื่องกันอีกทีนะคะในล็อตที่ 2 ก็คือประมาณปลายเดือนหน้า ล่าสุดซีไปสอบถามทาง iStudio นะคะก็บอกว่าเช่นเดียวกันค่ะของ iPhone 5 นี้หมดเกลี้ยงเลยนะคะล็อตที่ 2 ที่จะเข้ามานี้ก็ปลายเดือนเช่นเดียวกันค่ะ ต้องบอกว่ากระแสดีอยู่มากๆเลยทีเดียวนะคะภายในงานเปิดตัวคนที่ได้เครื่องไปก็คือคนที่ลงทะเบียนสั่งจองผ่านออนไลน์กันมาก่อนแล้วค่ะงานเปิดตัว iPhone 5 ของทั้ง True นะคะมีทั้งดาราศิลปินไปกันคับคั่งส่วนคนที่ไปรอรับของมีทั้งวัยรุ่นวัยทำงานบ้างก็มากับคุณพ่อคุณแม่แบบนี้ค่ะ
จะเอาไปดูกล้อง CCTV ที่บ้าน
เหตุผลที่มาซื้อกันส่วนใหญ่นะคะบอกว่า iPhone 5 จอใหญ่พกง่ายแล้วก็อยากอินเทรนด์เกาะกระแสแอปพลิเคชันกับเขาบ้างหลายคนเพิ่งเปลี่ยนมาใช้สมาร์ทโฟนที่มี 3G ได้คราวนี้เพราะบอกว่าตรงกับช่วงประมูล 3G จบไปพอดีอยากฝึกให้ใช้เป็นจะได้ฉลาดทันโลกเลยเลือกซื้อกับผู้ให้บริการที่ครอบคลุมและดูพร้อมที่จะใช้งานค่ะ เพิ่มเติมกระแส iPhone 5 นะคะเลยมีประเด็นแอปตู้มาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เก็บตกมาจากงานเปิดตัวค่าย True ค่ะสำหรับคนที่ลงแอปเองไม่เป็นต้องไปจ่ายตังค์ให้ร้านลงแอปให้ภาษาวัยรุ่นเรียกบริการแบบนี้ว่าการไปลงแอปตู้ค่ะ
สำหรับเฟิร์สไม่เคยใช้เพราะว่าส่วนใหญ่เฟิร์สจะทำด้วยตัวเอง เทคโนโลยีเนี่ยมันง่ายที่จะเรียนรู้เราสามารถแบบทำเองที่บ้านได้อะไรได้ทุกอย่างอยู่แล้วไงครับ
หรือว่าแอปพลิเคชันนั้นต่างๆเนี่ย มีการแชร์ข้อมูลไปภายใต้ password หรือว่าโค้ด ของตัวตู้นั้นๆ ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่อันตราย สิ่งที่ตามมาก็คือจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของ Security ให้มากขึ้น
ที่สำคัญนอกจากซื้อมือถือราคาแพงควรใช้ให้คุ้มค่าคือหัดลงแอปพลิเคชันเองบ้างจริงๆไม่ได้ยากเลยนะคะแต่ที่สำคัญในการลงแอปเองก็คือมีความปลอดภัยด้วยการนำมือถือไปเสียบที่ร้านอื่นๆนี้บางทีข้อมูลเราก็อาจจะรั่วไหลได้ตอนนี้ไปดูข่าวอีกทีอื่นในรอบสัปดาห์นี้กันค่ะ MSN โปรแกรมแชทยอดฮิตประกาศปิดตัวทั่วโลกในเดือนมีนาคมยกเว้นจีนย้ำไม่ได้พักโปรเจกต์แต่บริการ Skype คุยและแชทเห็นหน้ากันครอบคลุมทุกอย่างอยู่แล้ว ฟาก Instagram แอปถ่ายภาพยอดฮิตต่อยอดฐานลูกค้าเปิดให้ดูรูปบนคอมพิวเตอร์ผ่านเว็บ instagram.com iPad mini โกยกำไรเกือบเท่าตัว นักวิเคราะห์จากสถาบันชั้นนำเผย ต้นทุนการผลิต iPad mini อยู่ที่ 5,580 บาท แต่ขายกำไรเกือบเท่าตัวจากต้นทุน ละครแรงเงาผลักแอป Fake Call Location แอปหลอกสร้างเลียนเสียงบรรยากาศระหว่างโทรเสมือนจริง จนขึ้นอันดับ1 App Store ภายใน 2 วัน ติดตามข่าวไอทีจาก Weekly C3 ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
กีฬามาเริ่มกันที่ความพร้อมของฟุตซอลทีมชาติไทยนะครับก็ลงซ้อมกันอย่างมุ่งมั่นเพื่อที่จะลงเตะกับสเปนทีมอันดับหนึ่งของโลกพรุ่งนี้ครับ
วิกเตอร์เฮอร์แมนกุนซือชาวดัชคุมทีมฟุตซอลไทยลงซ้อมต่อที่อาคารกีฬาเวท1ไทยญี่ปุ่นดินแดงหลังจากได้เข้ารอบน็อกเอาท์ 16 ทีมสุดท้ายเป็นครั้งแรกในฐานะ1ใน 4 ทีมอันดับ 3 ที่มีผลงานดีที่สุด โดยก้องล่าเหล็กกล้าเป็นคนเดียวที่ลงซ้อมไม่ได้เนื่องจากบาดเจ็บ ซึ่งทีมโต๊ะเล็กไทยจะลงซ้อมเต็มรูปแบบอีกครั้งในช่วงเย็นวันนี้ที่อาคารนิมิบุตรสนามแข่งขันจริงที่จะพบกับสเปนในวันพรุ่งนี้เวลา 18:30 น.โดยคุณธีรชัยวุฒิธรรมผู้จัดการทีมฟุตซอลไทยมั่นใจนักเตะชุดนี้ลงเตะกับสเปนทีมอันดับหนึ่งของโลกอย่างสูสีเพราะมีประสบการณ์เคยเจอกับสเปนมาแล้วหลายครั้ง เช่นเดียวกับคุณอดิศักดิ์เบญจสิริวัลอดีตผู้จัดการทีมฟุตซอลไทยก็บอกว่าเชื่อมั่นในศักยภาพของนักเตะโต๊ะเล็กชุดนี้เนื่องจากหลายคนเติบโตมาจากลีกฟุตซอลไทยทำให้มีทักษะและเทคนิคที่ดีรวมถึงมีเกมรุกที่หลากหลายจึงคาดว่าเกมรอบน็อกเอาท์ 16 ทีมสุดท้ายกับสเปนจะเป็นเกมที่สนุก แม้ชั้นเชิงของทีมไทยจะตกเป็นรองอยู่พอสมควรก็ตาม
ยังมีประเด็นกีฬาอื่นๆให้ติดตามกันในเจาะกีฬารอบวันค่ะ
ครับ
เทนนิส ATP World Tour Final Group A โนวัคโยโควิชและแอนดี้เมเร่เข้ารอบรองชนะเลิศตามคาด โดยนัดสุดท้ายโยโควิชเอาชนะโทมัสเบอร์ดิช2เซตรวด ขณะที่แอนดี้เมเร่ชนะโจวิฟริซองกา2เซตรวดเช่นกัน เทนนิสหญิง Royal Indian Open ธรรมลินธนสุการมือ 8 เข้ารอบรองชนะเลิศ หลังคว่ำมือ 3 ดอนน่าวีคิช2เซตรวด ขณะที่อีกหนึ่งสาวไทยลักษิกาคำขำตกรอบเพราะขอ retire ในเซตแรก ผลกอล์ฟลูกผสม สิงคโปร์โอเพ่นวันที่ 3 ช่วงเช้า เป็นการแข่งต่อของผู้ที่ยังเล่นรอบ 2 ไม่จบ เนื่องจากสภาพอากาศไม่อำนวยตั้งแต่เมื่อวาน โดยล่าสุดการแข่งขันรอบ 2 ยังไม่จบอย่างเป็นทางการ ผู้นำขณะนี้เป็นโทมัสปิยอน 2 วัน 9 อันเดอร์พาร์ 133 ดีที่สุดของโปรไทยเป็นชินรัตน์พดุงศิลป์ตามหลังผู้นำ 5 สโตรก โปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตะกัน 7 คู่ เริ่ม 4 ทุ่ม อาร์เซนอลพบฟูลแลม เอเวอร์ตันพบซันเดอร์แลนด์ เรดดิ้งพบนอริช เซาท์แฮมป์ตันพบสวอนซี สโต๊กซิตี้พบควีนส์ปาร์ค วีแกนพบเวสต์บรอมวิชส่วนคู่ดึกเที่ยงคืนครึ่ง แอสตันวิลล่าพบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ฟุตบอลจตุรมิตรครั้งที่ 26 เปิดฉากเป็นวันแรกที่สนามสุพัชลาไสยส่วนกุหลาบชนะอัสสัมชัญ 4-2 ส่วนอีกคู่เทพศิรินทร์เจ้าภาพจะพบกับกรุงเทพคริสเตียนแชมป์เก่า จักรยานประเภทลู่ชิงแชมป์ประเทศไทย ชิงถ้วยพระราชทานควีนส์คัพที่สนามเวลโดรมหัวหมาก รุ่น 17-18 ปีหญิง Time Trial 500 เมตร รอบชิงชนะเลิศแชมป์เป็นของอ้อยตุนยิ้ม จากโรงเรียนกรุงเทพมหานคร A เวลา 40.49 วินาที กอล์ฟเยาวชนชิงแชมป์โลกสิงห์ไทยแลนด์จูเนียร์หัวหิน วันที่ 3 นักกอล์ฟจากออสเตรเลียเป็นผู้นำทั้งชายและหญิง โดยไรอันรัฟเฟิลเป็นผู้นำที่คลาส B ชาย 4 อันเดอร์พาร์ 212 ขณะที่เชลลี่ชินนำ 5 โอเวอร์พาร์ 221 ในคลาส B หญิง การแข่งขันรามคำแหง University International Rhythmic Gymnastics Competition 2012 ปิดฉากแล้ว โดยแชมป์ประเภททีมตกเป็นของ Total Gymnastic Club จากมาเลเซีย ส่วนทีมเสนาชัยของไทยได้เพียงอันดับ 4 จากผู้เข้าแข่งขันทั้งหมด 7 ชาติ ปิดท้ายที่ยกน้ำหนักยุวชนและเยาวชนชิงชนะเลิศแห่งเอเชียที่ประเทศพม่า ประเดิมวันแรกจอมพลังไทยคว้า 2 เหรียญทอง 4 เหรียญเงิน จากผลงานของของรักปานรัก และกมลชนกอินทมาศ
จบข่าวแล้วชมฟุตบอลรายการโตโยต้าลีกครับรอบชิงชนะเลิศนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพบกับราชบุรีมิตรผล FC นะครับ เราสองคนพร้อมทีมงานขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ